นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หุ่นที่เจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนี่คือรอบๆภายนอก ไปดูข้างในกัน
ทำไมเขาทำหลายถ้ำจัง
ทางเข้าทางไหน
ไป
งั้นพาไปดูหุ่นที่เจ็ดก่อน
โอ้ขนาดเนี้ย
เอาหลายหุ่นไง
ไป ดูหุ่นที่เจ็ดกัน
นี่ไงเอาเดี๋ยวใส่รถไปเลย
สวยเป็นรอยกระทง
อันนี้ไม่ค่อยเหมือน
ข้างในสวยมาก
หุ่นที่เจ็ด
มันเหมือนเป็น
ร่มรื่น
นี่หุ่นหุ่นที่เจ็ด
รูปวาด
นี่จะเป็นหุ่นที่เจ็ด
มันเหมือนเป็นรูปวาดเฉย
ทะลุถึงกันปะไม่ได้
ไม่
ไม่น่าถึงเลย
ไม่มันทะลุได้นะ
มาไม่ถึง
โอ้ยตรงนั้นมันไม่ห้องเก็บของไปไม่ได้แล้ว
สาธุ ติดเหรอ
มันไม่ค่อยเหมือนเนาะ
ผมเข้าไปดิไม่เอาไม่อยากเข้าเลย
โอ้เขาไม่ได้มาเช็ดทำความสะอาดเลยผม
ว่าไม่มามาเลย
เอาก็หลายหุ่นไง
มันติดเหรอ
ไปต่อ
นี่เป็นพญานาค
มันไปต่อได้
จะได้ปะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นองค์พ่อปู่พญานาคนะ
นี่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนรูปวาดเนี่ยมันยังเหมือนรูปวาดป่ะก่อนเด็กๆนะ
เข้าไปดูข้างในกัน โอ้โห น่ากลัวจัง นี่จะเป็นพระนะคะ พระอยู่ข้างนอกนะ
เข้าไม่ได้แล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะลอง เขาน่าจะยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า
ตรงนี้เขากั้น
เขากั้นนะ น่าจะยังทำไม่เสร็จอะงั้นเราต้องไปเข้าทางอื่น
ออกไปเข้าข้างนอก ออกออกไปเข้าข้างนอก เข้าข้างนอกไป
ไปไปรถ
ตรงนี้เป็นถ้ำเองเขาทำไม่เสร็จ
เอา ไปป่ะ
เอาเอาไปหยิบขึ้นคอแล้ว
ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังก็จะปูนยังอยู่นี่ไง
ไปหน้าศาลาแล้วแม่
ฟ้าใครเหยียบรองเท้า
ปูนถุงปูน ถุงปูนยังอยู่นี่
ขาพ้นเลย
แล้วปูนยังเต็มอยู่
แต่เขาทำสวยอ่ะ เย็นมากเลยเนาะ
นี่ทางนี้ได้ปะ
ข้างในเย็นมากนะทุกคน
เนี่ยเดินถึงตรงนี้
บางคน
ใส่รองเท้าเลยเขา
แต่พระกัน
นี่ไงนี่หุ่นตรงเนี้ย
เขายังไม่
ตรงนี้เขาทำเสร็จแล้วแต่ตรงนู้นยังไม่ทำไม่เสร็จเลย
จะเป็นผัก
เอาหนูถ่ายข้างหน้าเลย
เขาทำเสร็จหมดแล้วตรงเนี้ย
ข้างในกันนะ
ฟ้าเดินเลยเหรอ
เดินเลย
เหมือนว่ามันจะเป็นพระหมดเลยนะทุกคน
เขายังไม่ได้ถูเลย
อันนี้ก็จะเป็น
เขาบอกว่าท
เนี่ยเอาหุ่นตรงนู้นด้วยเหรอ
รูปของพวกแม่ผึ้งพุ่มพวง
นี่สิบสาม
เนี่ย
อันนี้หุ่นที่สิบสอง
เป็นสิบสอง
สิบสองนี่สวยนะแม่สวย
อันนี้จะ
เราโค้งไหน
สวย
เป็นหุ่นที่สิบสาม
ดูมีโชคมีลาภนะแม่
แล้วแถบไหนนู้นเขาทำอะไร
มีมีโชคมีลาภนะแม่
เริ่มสร้างใหม่ตรงนี้
มีลูกที่เท่าไหร่
หุ่นนี้สวยนะ
สวย
หุ่นนี้สวย
ใช่อันนี้หุ่นที่เท่าไหร่สิบสามสุดท้ายสวยสวย
สิบสาม หุ่นสุดท้าย
เขาถูกกันแล้วเขาก็มา
ของทริปนี้นะคะทุกคน
ใช่แม่เขาได้เงินน่ะ
เข้าไปสุดซอยไหม
แต่ข้างในจะมีอะไรเราลองเข้าไปดูกัน
มันมีขึ้นไปข้างบนนี่อีกเนี่ย
มันขึ้นข้างบนอีกเหรอ
ข้างบนจะเป็นพระ
โอ้ถ้าไปทางนู้น
งั้นเราไปทางนี้ก่อน ไปดูกันทุกคนว่ามีอะไร
จะเย็นนะ
นี่มีพระเต็มเลยนะ
อันนี้เข้าสู่ช่วงล่าท้าผี
เอางั้นเลย มันก็จะมีบางส่วนนะที่แบบว่าเขายังทำไม่เสร็จ เหมือนว่าแบบเขาน่าจะเหมือนปรับปรุงหรือเปล่า ไปไหนเราไม่รู้
มีพระด้วยใครเกิดวันเสาร์
ตรงนี้ก็จะอยู่ในอุ้ย
อุ้ย
ตรงนี้ก็อยู่ในโซนไฟกระพริบ
น้ำน้ำเกิดวันเสาร์ปะ
อุ๊ย
ที่วันเสาร์อยู่นี่
ตรงนี้ก็จะอยู่ในโซนไฟกระพริบนะครับ
หมา อ๋ออันนี้เหรอพับ
ครับ
นี่พาวันอะไร เมื่อกี้วันเสาร์
อันนี้ก็คือ
หนูเกิดวันเสาร์
ผู้ดูแล
พี่ปิ๊บด้วยนะ
อันนี้คือ
ถ้ำแห่งนี้
เขาเรียกว่าองครักษ์
นี่ทำอะไร
มันสุดแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ มันยังไม่เสร็จ
ทีเนี้ยทางออกเราอะทางไหน
เอาละครับ
เข้าได้ออกไม่ได้แล้วครับทีนี้
นี่เลยมันถึงไกลครับ
โอ้เขาน่าจะเพิ่งทำใหม่ปะ
ยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จดีเจน
ไอ้โต้งบอกขึ้นไปข้างบนสวย
ต้องขึ้นมาแล้วไง ไปไป
ไป
บอกแม่ดิ
ดูเลย
บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆจะสร้างหุ่นให้มามาเพิ่มเนี่ย
งั้นเราไปดูข้างบนกัน
อืม
เป็นหุ่นที่สิบสี่
ถ้าใครใส่ เออที่สิบสี่
และเป็นหุ่นที่สิบห้า นี่
นี่สองหุ่นเลย
เออแต่เราก็ไม่ได้บอกนะเราต้องไปอธิษฐานก่อนตรง
ไปขึ้นไปดูข้างบนกันนะ เห็นน้องบอกว่ามันมีข้างบนอีก
หน้ารูปอ่ะ
โอ้เขาว่าพระประจำวันไว้ตามช่อง
งั้นเราไปดูกัน นี่วันเสาร์นี่เดี๋ยวจะแบบ
อืมไม่ส่งเลย
เวมีอันนี้ด้วยนะ
เมื่อกี้หัวเกือบแตก
เวเวมีข้างบนด้วย
นี่เดี๋ยวเขาต้องฉาบอีกนะเนี่ยเขาไม่ได้ไว้อย่างนี้หรอกเนี่ย
นะ
เขาก็ทำแบบให้มันเรียบอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ไปดูกันข้างบน
ข้างบนไม่ขึ้น
ว่ามันจะเป็นยังไง
วันนี้เปิดรายการเลยเข้าสู่ช่วงล่าท้าผี
ช่วง ล่าท้าผี
โอ้ยตกใจวิ่งจะใจหาย
ตกใจ
วิ่งมายังไงวะ
นี่ข้างบน
อ่านก็ไปข้างบน
ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ไปดูกัน
สวยจ้ะ
ว่ามันคืออะไร
แดดแจ๋เลย สวย
โอ้โห
นี่
แดดเต็ม
นึกว่า
วัด
หัวเลย
พระประจำวันเกิดเราพระนอนวันอังคาร
พระอาทิตย์
อานอน
นี่คือบรรยากาศของข้างบนนะทุกคนดู สวยมากแบบว่าร่มรื่นสุดๆเลย ดูนะ
สวยงามทางนู้นก็สวยหนู
สวยมาก อันนี้จะเป็นพระประจำวันอังคาร
เขายังมาทำไม่เสร็จยังไม่ได้ฝาเลยทำอะไรยังทำไม่เสร็จ
ก็จะเป็นพระนอน ไปดูข้างบนกัน มันมีขึ้นไปอีก
พอดีเลยนะกิน
สวยแบบสวยมาก เห็นไหมร่มรื่นมากนะแบบ
เอาแต่ก็
อยู่แล้วรู้สึก
เพราะว่าดูดีกว่าวัดที่เราไปทำถวายสังฆทานอ่ะ
สบายใจ
ห้องนี้น่าจะหันมาเยอะเบล
เดี๋ยวก็จะร้องอย่างที่ตามหรอก
เบล
นี่ค่ะ
น่ะเห็นไหมร้อง
วันพระใหญ่
นะ
วันพระใหญ่
เออทำไมพระอันนี้เป็นรูปข้างล่างอย่างเงี้ย
หันเยอะ
จมูก
ดูก่อนได้ดูขับบ้าน
เออพอปั้น
จมูกแมบเลย
มัน
ไม่สวยเลยอ่ะดูหูดิ
มันแบบ
หูเหอะยู่หมดเลย
ดูจมูกดิจะยาวไปไหนอ่ะ
ดูจมูก
แล้วดูปากดิ
โอ้
ยังไม่ได้แต่ง
ดูนิ้ว
จมูกยู่
ยังแต่งไม่เสร็จ
เออพอแล้วเดี๋ยวลบออก
เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่สวย อันนี้ปั้นไม่
ไม่ได้